สำหรับการเพาะพัฒนาไก่ให้ได้ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับผมจะยึดหลักการอยู่สามข้อข้อที่หนึ่งก็คือการเลือกทำเลในการตั้งฟาร์มข้อที่สองก็คือฤดูกาลในการทำการผสมส่วนข้อที่สามก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมในการผสมของแต่ละวันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการเลือกทำเลในการตั้งฟาร์มนะครับถ้าเรามีสิทธิ์เลือกการเลือกที่ตั้งฟาร์มที่จะสามารถทำให้เรานั้นเพาะพัฒนาให้ได้ตัวผู้เยอะนะครับก็คือเลือกทำเลที่มีพื้นที่ที่แบบลมโกกเย็นชื้นอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างเช่นมีสระน้ำมีคลองน้ำล้อมรอบอย่างเช่นที่ฟาร์มผมผมจะมีบ่อน้ำใหญ่ตรงกลางฟาร์มเลยแล้วก็ทำการทำฟาร์มล้อมรอบบ่อน้ำด้านข้างรอบนอกก็จะเป็นคลองน้ำชลประทานล้อมรอบนะครับเราก็จะได้ในเรื่องของความชุ่มชื้นในดินแล้วก็ในอากาศสูงการเลือกทำเลที่เป็นพื้นที่ชุ่มชื้นตลอดทั้งปีจะทำให้เรานั้นได้ตัวผู้เยอะนะครับพูดจากประสบการณ์ตรงที่ผมพัฒนามานะครับผมจะได้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปัจจัยที่สองนะครับก็คือฤดูกาลในการเลือกผสมให้ได้ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับผมจะชอบพัฒนาไก่หรือว่าเพาะไก่ในช่วงหน้าฝนก็คือหน้านี้แหละเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ฝนตกชุกชุมมีความชุ่มชื้นสูงก็จะทำให้การปฏิสนธิของไก่ได้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าเราทำการผสมในช่วงประมาณกุมภามีนาเมษา มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับสังเกตได้เลยว่าจะได้ตัวเมียค่อนข้างเยอะมากนี่คือผมทดลองมาแล้วนะครับแต่การผสมในหน้าฝนก็มีบางท่านที่แย้งนะครับหรือว่ามีพี่ๆบางท่านที่ไม่ค่อยเลือกผสมในช่วงหน้านี้เนื่องจากว่าก็จะไปชนขวบในช่วงหน้าฝนของปีหน้าเหมือนกันก็จะทำให้เกิดการหลุดถ่ายหลุดแซมไม่สามารถที่จะนำหนุ่มไปเลี้ยงไปปั้นได้นะครับ แต่ผมคิดอย่างนี้นะครับที่ตอขรรค์ชัยเนี่ยถ้าเราทำการผสมในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงหน้าฝนจะไปครบขวบปีหน้าก็จะเป็นหน้าฝนแต่ถ้านับไปอีกหกเดือนก็จะเป็นลูกแหลมนะครับจะไปแหลมในช่วงประมาณพฤศจิกามกรากุมภามีนาเมษาประมาณนั้นก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องส่วนมากชอบนำเข้าสู่สนามกันนะครับก็จะได้ที่มีอายุดีอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด เดือนประมาณนั้นนะครับถือว่าเป็นลูกแหลมก็ถือว่าเป็นช่วงอายุที่มีสภาพร่างกายที่หนักแน่นทั้งร่างกายโดยรวมและก็จิตใจของเขานะครับซึ่งเป็นที่กระดูกดีอายุดีประสบการณ์ก็พอมีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทำให้เรานั้นได้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะกว่าตัวเมียด้วยนะครับเป็นการป้องกันให้กับเซียนที่ใจร้อนด้วยว่าเพราะหน้าฝนปีนี้ไปชนขวบของหน้าฝนปีหน้าก็จะทำให้พวกเซียนที่ใจร้อนนะครับไม่สามารถนำออกสนามได้เนื่องจากว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่หลุดถ่ายหลุดแซมนะครับ อ่าก็ต้องรอไปอีกประมาณ ห้าหก เดือนก็จะกลายเป็นลูกแหลมพอดีไปจนถึงปีใหม่ก็เป็นช่วงจังหวะที่พี่น้องนำเข้าสู่สนามมากที่สุดนะครับนี่ก็เป็นข้อดีอีกแบบนึงสำหรับปัจจัยข้อที่สามก็คือการเลือกช่วงเวลาที่เราทำการผสมนะครับอย่างเช่นการจับตัวเมียมาให้ตัวผู้กดทับเนี่ยเราสามารถเลือกเวลาได้ผมจะทำการกดทับประมาณช่วงเช้านะครับกับช่วงเย็น นะครับช่วงไหนก็ได้ที่เป็นช่วงอุณหภูมิในอากาศเนี่ยต่ำที่สุดนะครับ